หลังจาก Mitsubishi ปล่อยทีเซอร์รถยนต์ปริศนา เผยเพียงว่าเป็น SUV 7 ที่นั่งใหม่จ่อเปิดตัวในฟิลิปปินส์เป็นที่แรก ล่าสุดในงานฟิลิปปินส์มอเตอร์โชว์มีการเปิดตัวต้นแบบดังกล่าวแล้วนะครับ ในชื่อ DST Concept ซึ่งเป็น SUV เบาะ3แถว เน้นเจาะกลุ่มภูมิภาคอาเซียนเป็นหลัก แม้ว่าก่อนหน้านี้อาจมีลุ้นเป็น Pajero Sport ใหม่ แต่ Mitsubishi ยืนยันว่า DST Concept จะเป็นการเพิ่มลายผลิตภัณฑ์ที่มีอยู่ หรือเป็นโมเดลใหม่เพื่อเสริมทัพในอนาคตนั่นเอง แต่จากดีไซน์ใหม่ที่มีความโดดเด่นมากขึ้นของ Mitsubishi มีแนวโน้มสูงว่าจะเป็นฐานในการออกแบบของรถยนต์ Mitsubishi ในยุคถัดไป Mitsubishi DST Concept จะเป็น SUV แบบโมโนค็อก ซึ่งต่างจาก Pajero Sport ที่ใช้แพลตฟอร์มแบบ Body on Frame และถึงแม้ตัวถังจะมีขนาดเล็กกว่า แต่จากภาพถือว่ามีความใหญ่โตกำยำพอสมควร เสมือนร่างขยายของ Mitsubishi X-Force เนื้อตัวถูกลายล้อมด้วยเส้นสายที่มีความคมชัด ด้านหน้าถือว่ามีความโดดเด่นมากเลยนะครับ ทั้งชุดไฟหน้าและกระจังหน้า ด้านข้างมีเส้นสายโฉบเฉี่ยวแต่แข็งแกร่ง บริเวณเสาซีดีไซน์สอดคล้องไปกับไฟท้าย ในภาพรวมน่าจะโดนใจสาวกหลายคนนะครับ ภายในห้องโดยสารโดดเด่นไม่แพ้กัน มีจอกลางเชื่อมไปถึงจอมาตรวัด พวงมาลัยทรงใหม่2ก้าน พร้อมการใช้โทนสีอุ่นสบายตา คอนโซลกลางจะมีปุ่มปรับการขับขี่ 5 โหมด และคันเกียร์ทรงล้ำ ด้านหลังเบาะคู่หน้ามีโต๊ะวางของได้ เบาะแถว 2 มีพื้นที่พอสมควร แต่จากภาพเบาะแถว 3 อาจมีพื้นที่จำกัดหน่อยนะครับ โดยทั้งหมดจะรองรับการโดยสาร 7 ที่นั่ง สำหรับเวอร์ชั่นขายจริงของ DST Concept จะมีขึ้นในปี 2025 แน่นอนว่าเน้นทำตลาดในแถบอาเซียน โดยเฉพาะฟิลิปปินส์ อินโดนีเซีย และเมืองไทยก็มีสิทธิ์เช่นกันนะครับ โดยต้นแบบยุคหลังของ Mitsubishi ถ่ายทอดไปยังตัวขายจริงได้เกือบ 100% นะครับ และจากดีไซน์ใหม่ล่าสุดนี้ มีลุ้นในการถ่ายทอด DNA สู่ All New Pajero Sport โฉมใหม่ได้เช่นกัน และทุกคนสามารถคอมเมนต์ได้นะครับว่าเจ้าคันนี้ถูกใจหรือไม่